ปลาแดก
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ที่ทำการ ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้องนี่ครับไข่มดแดงตรงๆซื้อมาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทไทย
หนึ่งร้อยบาท ได้ซ้ำเนี่ยแหละพี่น้องร้อยหนึ่ง มันแพงโลละเท่าไหร่ โลละหกร้อย
แมน
โลละหกร้อยนี่เครื่องปรุง เครื่องปรุงบักพริกข้าวคั่ว
เฮ็ดแบบง่ายๆ
ปลาร้าน้ำปลา
ไปละ
นี่ แม่ครัวหัวป่า
ใส่แมนเบิดนี่เป็นยัง
เอาแค่พริกก้อนหน่อย
เอาเพชรจีบ่
พอแล้ว
มันเด่นเจลกันเด้ มันเล่นเจลกัน
ข้าวพริกข้าวคั่ว ผงชูรสโอ้โห
ใส่ร้ายแสบร้าย
ผงชูรส จะใส่ได้น้ำปลาเค็ม
ใส่ไปแดกด้วย
ปรุงน้ำก่อนนะพี่น้อง ปลาแดกพอ
จักหน่อย
จักหน่อยจักหน่อย
จืดเอาจานไว้แน่ใบหนึ่ง ใบใหญ่ๆเด้อ
เอา เอาซ้อนมาด้วยอันหนึ่ง
เอาสอนมานำ
ซ้อนมาแนมอันหนึ่ง เอามาอ้วน
เอามาเยินให้ห้อง
เอามันมีผู้ใดฝานยัง
ย่าง
ไม่ได้บอก
เอาไปฟัน
พ่อฝาน
พี่เดบักฮวง เอาบักฮวงไปแล้วนะ ใส่ได้อยู่ป่ะ
เฮ้ยใส่ดำใส่หลาย
ปรุงยังนี่
ย่าง
เอาอันอันนี้คือบ่ใส่นี่คือในบ่ใส่วะ
บ่ทันใส่ให้มันบักฟักมันสุกซะก่อน
ฮะ
ให้บักฟักมันสุกซะก่อน
ข้างในไหม
อืม ชุบะ
ก็คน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 
เป็นตะบะ
เอายาไปใส่
เฮ้ยได้ดังใส่อีก
บะนัว
ยาสูบไปเลยวะ
อืม
กินออกบ่
กินออกแล้ว กินข้าวคั่ว หัวหอม ใส่กัน
ยาสูบพ่อจริงก็ไม่คนสูบอีแม่เราก็บ่สูบ
ยายนั่นเด้ เห็นเราสูบอยู่ได้ล่ะ
นี่ไหม นี่ไหม
โอ้ บ่เราไปเห็นหรือเปล่าพอเอาไปใส่
พ่อว่านี่ นี่พ่อนี่พ่อบ่
ไฟตรงมากเลย
ซื้อมาหน่อยโพด
เสิร์ฟมันเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
ซื้อจักสี่ร้อย
ถุงละร้อยโลละหกร้อยบ่เพิ่นขาย คิดพ้ออยู่บ้านเฮาเนาะโลละสองร้อย
อย่างที่ถือแต่บ้านเรา
แต่ว่าไข่อยู่บ้านเฮาที่เพิ่นขายอยู่ตลาดวารินนั่นไข่บ่ตรงจั่งซี้เดะ เหมือน
ไข่ตรงสิพ่อว่ามันบ่แซ่บคือไก่ผากเด้
ไข่นั่นน่ะเอออยู่บ้านเฮามีแต่ไข่แบบนั้นล่ะ
อันนั้นแซ่บอยู่
แล้วก็อั่นแม่เป้ง ข้อยละมักแม่เป้งยำ
ไอ้เปียงบ่มีบ่วะ
ยำแม่เป้งว่าจั่งซั้นแหมคือสิแซ่บ
ไอ้อีกไอ้อีก
เอาอีกบ่
ทอด
เอาเบิดนี่ซั้น
เดี๋ยวเบิด
โอ้ยมันหลายโพด
หั่นบ่เสียนเลยเว้ย
มีดบ่ขาวมีดบ่ขาว
<laughs>
หั่นเสี้ยนก็บาดมือเจ้าของแล้วนะ
อันนี้มาฟันพุงแล้ว เดี๋ยวกินบ่มีวะ
ปอกเปลือกให้เลาแหน่นี่ เอากุ้งไปปอกเปลือกให้เลาแหน่
มีผักชีบ่ใส่ผักชี
บ่ได้ซื้อ ดีนะมันยังมีหอม
นี่ล่ะ
คิดอยู่ว่าสิเอามาแกงหรือสิเอามายำ
โอ้ย
คิดบ่พ้อ
ปาดตัวแสบอยู่นี่
เดี๋ยวซิมก่อน
ครั้งแรกที่เด้
ไข่มดแดง
บ้านหมอนี่ย้ายย้ายไป ย้ายไปอยู่ไส
ใส่
หมอนี่
ตรงข้ามหันบ่
เออ
บ่ฮู้คือกัน
เอาพี่น้อง
ร่ามสองบ่
เอาจับกล่อง
บักเอียงก่อน
จังว่านั่นติ เออ
อ่ะ
เอาคือว่าฟักใส่แล้ว
อืม
พอดีป่ะ
อืมแบบกบ
เอาคือไป พอดีป่ะ
อืมครับ มันดี
แล้ว
อืม
ก็ประมาณ ไก่สุกๆจักหน่อยใส่เครื่องในใส่
บักฟัก อยู่สุ่มไก่พญาท่านนี่
เจ้าเอามา
เดี๋ยวแล้วครับเมนูหนึ่งพี่น้อง
เข้าว่ามันไอ้เข้ากับหาหาผู้เอามาอยู่ว่ามันไอ้ไข่เอามาให้
ก้อยไข่มดแดงกินข้าวแลง นี่ไปเบิ่ง นี่อีกเมนูหนึ่งพี่น้อง
หัวไก่
สองอย่าง
ขั่ว
หัวไก่ยังก็
หัวไก่เหนียว หัวไก่เหลือง
ที่มันซื้อรถ
หัวไก่เหลือง
พ่อไปซื้อรถพ่อไปซื้อรถให้ทิมอ่ะ
ฟัก
บ่
แกงไก่ใส่วักฟัก
ไอ้ทีมนั่นสิเอารถเอียงกระบะบ่
ครับพี่น้อง
ว้าว
ใส่ผักอีตูหอมๆพี่น้อง
อืม ใส่น้ำกัน น้ำมันถ่วมมักฟักมันเลยสิสุก
นี่เด็
โอเค
โอ้ยพอดีเลย
อืมพอดีแล้วคน
แต่เสียบเลย
แท็กซี่ดิ
มัน
เอาแล้วสิครับแท็กซี่จะบ่
แท็กซี่ปลดป้าย
รถไปกันเลย
เนาะ
เอาซิมเบิ่งเอาเพิ่น
เอาไปเลย
เอา
แท็กซี่หมดอายุนะ
เบิ่งอ่ะ อืมแซ่บปะ
อืม
ซื้อแสนสอง
โอเคนะ
เออพอดี
ไม่ค่อยนัว
เออเอาเอาอีกไม่ไม่พอพอพอเออ
นี่เรา
แสนสอง
อืม
ก็ดาวสมบัติรู้จังได
เงินสดนี่
แต่เอามาซิมอีกจัก
เงินสดบ่แสนสอง
คำดิ
มันขายยาดีขั้นนั้นเด้
อ๋อขายขนาดมาซื้อแท็กซี่
อืม
น้องก้าวไปไปไหนเนี่ย
อืม
แซ่บปะ
แบบ
โอ้แน่นอนใช่ปะ หอมข้าวคั่ว
ครับคลิปนี้ก็ใส่ทำนี้ด้วยพี่น้อง เฮ็ดแนวกินสองอย่างนี่แหละ
เอามาคุ้มมากฟานมุนมุนๆเลย
เอาสวัสดีครับ